บรรดาท่านพระภิกษุสามเณร และญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย การเวลาที่จะเจริญพระกรรมฐาน ก็คงจะเหลืออีกประมาณ30นาที แต่ถ้าว่าก่อนหน้าที่จะเจริญพระกรรมฐาน ก็จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลาบรรดาภิกษุสามเณรทั้งหลาย เพื่อจะได้ทราบถึงจริยาวัตร ที่เราจะต้องพึงประพฤติปฏิบัติกันเป็นประจำ ที่จะกล่าวต่อไปนี้เรียกว่าความประพฤติ หรือว่าตามพระบาลีท่านเรียกว่าจรณะ คำว่าจรณะแปลว่าความประพฤติมี15อย่างด้วยกัน สำหรับจรณะนี้ สำหรับท่านที่ปฏิบัติเพื่อความดี หรือว่าภิกษุสามเณรที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ตลอดจนกระทั่งบรรดาอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ที่ประกาศตนว่ามีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และหวังปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ทุกท่านมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องทรงจรณะ15ไว้เป็นเบื้องต้น คำว่าจรณะแปลว่าความประพฤติ ความประพฤติ15อย่างนี้ถือว่าเป็นเบื้องต้นเท่านั้น ยังไม่ใช่การปฏิบัติเพื่อเข้าถึงมรรคถึงผล เป็นแต่เพียงว่าถ้าหากว่าท่านทั้งหลายปฏิบัติได้ ท่านก็เรียกกันว่ากัลยาณชน คือเป็นคนดีตามคติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน ยังไม่เรียกว่าอริยชน ทั้งนี้ก็เพราะว่าถือว่าเป็นภาคพื้นเบื้องต้น ฉะนั้นบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็ดี บรรดาภิกษุสมณเณรทั้งหลายก็ดีมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องจำไว้เอาเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติ ถ้าหากว่า ท่านผู้ใดบกพร่องในจริยะในจรณะคือความประพฤติ15อย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็แสดงว่าท่านทั้งหลาย ไม่ได้มีใจเข้าถึงคือมีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริง และก็ไม่ได้มีหวังในความประพฤติดีประพฤติชอบจริง ถ้าจะบวชเข้ามาก็ถือว่าสักแต่ว่าบวช ถ้าจะถือว่าเป็นการอยู่ในหมู่คณะเราก็ถือว่าเป็นกาฝากเท่านั้น ไม่ใช่เนื้อแท้ของต้น หมายความว่าไม่ใช่เนื้อแท้ในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทศพล ฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลาย เมื่อฟังแล้ว ก็จดจำไว้เป็นอันดีและประพฤติปฏิบัติตาม การประพฤติปฏิบัติตามก็หมายถึงว่าจำไว้ให้ได้แล้วก็ประพฤติตามนั้น ควบคุมกำลังใจให้อยู่ในเขตของความประพฤติ15อย่าง ตามที่จะกล่าวไปแล้วนี้ แล้วก็จงเข้าใจไว้ด้วยว่า ถ้าเราประพฤติตามได้ตามแบบฉบับ15ประการนี้ องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสว่าถ้าท่านเป็นพระก็ยังไม่เรียกว่าพระยังเรียกว่าสมมติสงฆ์ เป็นอนุว่าเรายังไม่ใช่พระแท้กัน นี่สำหรับจรณะ15นี้จะได้เป็นเครื่องวัดใจของท่าน ว่าท่านเองสมควรเป็นปูชนียบุคคลเบื้องต้นหรือไม่ ถ้าว่าถ้าปฏิบัติได้ตามแบบฉบับคือในจรณะได้แก่ความประพฤติ15อย่างนี้ ถือว่าเป็นกัลยาณชนก็สมควรว่าจะเป็นปูชนียบุคคลเบื้องต้นได้ แต่ยังไม่ถึงความเป็นพระอริยเจ้า รวมความว่าถ้าเราปฏิบัติได้ทั้ง15อย่างนี้ครบถ้วน ก็ถือว่าบางทีถ้าเราเผลอเราก็ยังลงนรกได้ ถ้าเราไม่เผลอแล้วก็สามารถไปสวรรค์ไปพรหมโลกได้ แต่ว่ายังไม่เข้าเขตจุดอันดับเริ่มต้นคือพระโสดาบัน จึงเป็นแค่จุดเบื้องต้นนี้ก็ขอทุกท่านต้องโปรดจำและเข้าใจปฏิบัติให้ได้ด้วย ถ้าหากว่าปฏิบัติไม่ได้ก็ขอได้โปรดว่าทราบว่าท่านเอง ที่เกิดมาแล้วนี้รู้สึกว่าจะขาดทุน สำหรับจรณะ15นี้ท่านแบ่งเป็น3หมวดด้วยกัน สำหรับหมวดต้น มีอยู่4ข้อ คือ1ศีลสัมปทาถึงพร้อมด้วยศีล2อินทรีย์สังวรสำรวมอินทรีย์3โภชเนมตัญญูตา รู้ความพอดีในการบริโภคอาหาร4ชาคริยานุโยคประกอบความเพียรของบุคคลผู้ตื่นอยู่ นี่เป็นหมวดที่1 4ข้อ สำหรับหมวดที่2ท่านเรียกว่าสัทธรรมมี7ข้อ คือข้อ5ศรัทธาความเชื่อ6หิริความละอายแก่ใจ7โอตตัปปะความเกรงกลัวผลของความผิด8พหุสัจจะความเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมากคือศึกษามามากจำได้มาก9วิริยะมีความเพียร10สติระลึกได้11ปัญญาความรอบรู้ สำหรับ ที่กล่าวมานี้เป็นหมวดที่สอง สำหรับหมวดที่สามท่านกล่าวว่า สำหรับหมวดที่สามนี้มี4ข้อด้วยกัน ได้แก่ฌานได้แก่พวกรูปฌาน คือที่2ปฐมฌานฌานที่1 13ทุติยฌานฌานที่2 14ตติยฌานฌานที่3 15จตุตฌานฌานที่4นี่เป็นอนุว่าสำหรับจรณะ15นี้ถ้าเราพิจารณาแล้วทั้ง15ข้อ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่ได้สอนถึง ความเป็นพระโสดาบันคือเข้าขั้นพระอริยเจ้า เป็นกิจเบื้องต้นที่พวกเราจะพึงต้องปฏิบัติ คำว่าปฏิบัติในที่นี้ก็หมายถึงความว่าระมัดระวัง ไม่ให้ใจของเราเข้าไปเกลือกกลัวกับสิ่งที่เป็นอกุศล ที่จะเป็นผลเป็นปัจจัยเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ได้แก่อบายภูมิเป็นต้น ต่อแต่นี้ไปก็จะขออธิบายเป็นข้อๆ ในหมวดที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง ท่านกล่าวว่าศีลสัมปทาถึงพร้อมด้วยศีล คำว่าศีลบรรดาพระทั้งหลายก็ได้แก่พระวินัย ที่มาในพระปาติโมกข์แล้วก็มาทั้งนอกปาติโมกข์ที่เราเรียกกันว่าอภิสมาจาร สำหรับสมณเณรก็ต้องปฏิบัติในศีล10ให้ครบถ้วน แล้วก็มีเสขีวัตรอีก75รวมเป็น85สิกขาบท สำหรับอุบาสกอุบาสิกา อันดับต่ำสุดก็จะต้องมีศีลห้าบริสุทธิ์ นี่เป็นเรื่องสำคัญที่พวกเราจะต้องปฏิบัติกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าศีลสำหรับพระ บรรดาพระทั้งหลายที่ศึกษากันมามักจะมีความเข้าใจ ว่าอาบัติหรือว่าศีลที่เรารักษา เรามีทางแก้ตัวได้เว้นไว้แต่อาบัติปราชิก ถ้าอาบัติปราชิกต้องเขาแล้วต้องขาดจากความเป็นภิกษุ สำหรับสังฆาทิเศษเมื่อต้องเขาแล้วต้องอยู่กรรมจึงจะพ้น แล้วก็อาบัตินอกนั้นถือว่าเป็นอาบัติประเภทเบา มาต้องเขาแล้วเราเทศนาบัติหรือว่าปรงอาบัติก็หาย ความจริงถ้าว่าท่านทั้งหลายมีความรู้สึกอย่างนี้ ผมก็รู้สึกว่าจะสงสารองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าสิกขาบททุกสิกขาบท ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนำสั่งสอนให้เราละเว้น คำว่าศีลนี่เป็นคำสั่ง สำหรับธรรมะเป็นเครื่องปฏิบัติท่านเรียกว่าคำสอน คำสั่งนี้ก็หมายถึงว่าสั่งให้เราละ ไม่ประพฤติตามนั้น ไม่ละเมิดสิ่งใดที่ทรงห้ามเราจะไม่ละเมิดทุกอย่าง ท่านี้ถ้าละเมิดสิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่งตามที่ท่านสอนกันมา บอกว่าแสดงอาบัติตก สำหรับพระ ต้องระมัดระวังให้มาก เพราะว่าพระก็ดีเณรก็ดีนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายถือว่าเป็นปูชนียบุคคล เป็นคนที่ชาวบ้านกราบไหว้บูชา ก่อนที่เราจะมาบวชบิดามารดาเราต้องไหว้ท่าน ญาติผู้ใหญ่มีปู่ย่าตายายเป็นต้นเราต้องไหว้ท่าน นี่การอุปสมบทบรรพชาท่านถือว่าเป็นสามัญญผล คือเมื่อบวชเข้ามาแล้วคนที่มีฐานะต่ำมาก่อน แล้วมีศักดิ์ศรีต่ำ แล้วมีตระกูลต่ำก็ตาม เมื่อบวชขึ้นมาแล้วย่อมมีสภาวะเสมอกันจัดว่าเป็นศากยบุตรพุทธชิโนรส คนที่เราเคยไหว้ท่านท่านก็กลับไหว้เรา นี่เวลาใครที่เขาจะของมาให้แทนที่เราจะไหว้ผู้ให้ผู้ให้ก็ไหว้เรา จุดนี้แหละบรรดาท่านเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย ที่จะทำให้เราลงนรกง่าย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราทำตัวไม่สมควรแก่ การเคารพสักการะของปวงชน นั่นก็แสดงว่าเราอกตัญญูแต่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามพระบาลีที่เรียกว่าเถนะหมายถึงว่าหัวขโมย คือขโมยเอาเพศของพระอรหันต์มาใช้ หลอกลวงชาวบ้านให้ชาวบ้านเขาสักการะเขาไหว้เขาบูชานำของมาให้คิดว่าเราเป็นคนดี นี่มาว่าถึงสิกขาบทแต่ละสิกขาบท อย่างเช่นเสขิยวัตรที่เรียกกันว่าเป็นอาบัติทุกกฎ บางทีเราจะคิดว่าเป็นสิกขาบทเล็กน้อย ละเมิดแล้วไม่มีโทษ ข่าวความจริงคำว่าอาบัติแปลว่าการต้อง มันชนกับความชั่วเข้า ถ้าเราไปชนกับความชั่วเข้าเราจะเป็นคนดีหรือว่าเราจะเป็นคนเลว เมื่อเราชนกับความชั่วความชั่วมันอยู่ที่ใจเราเพราะเมื่อใจมันเลววาจามันก็เลวกายมันก็เลว เมื่อความเลวเข้ามาถึงเราเราจะเป็นคนดีหรือเราจะเป็นคนเลว จะเป็นบุคคลที่ควรกับการสักการะบูชาแก่ของบรรดาปวงชนทั้งหลายไหม ทุกคนก็อาจจะตอบได้ว่าเราไม่สมควรที่จะสักการะบูชาของบุคคลทั้งหลาย ฉะนั้นในเมื่อเราไปรับสักการะบูชาของปวงชนทั้งหลายเข้า เป็นยังไง นั่นก็หมายความว่าเราจะต้องไปนรกกันแน่ ฉะนั้นสิกขาบททุกสิกขาบทที่กล่าวว่าเทศนาบัติหายนั้นไม่เป็นความจริง อาบัติที่เราต้องแล้วเหมือนกับเราถูกปักเป้ากัดเนื้อมันแหว่งลงไป การเทศนาบัติ ก็เป็นการแสดงตัวว่าอาการอย่างนั้นเราจะไม่ทำอีกเราจะไม่พูดอีกเราจะไม่คิดอีก คือเราจะไม่คิดจะทำอย่างนั้นเราจะไม่พูดแบบนั้นเราจะไม่ ทำแบบนั้น เป็นอันว่าส่วนที่เสียมันก็เสียไปแล้ว นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเทศนาบัตรในสมัยปัจจุบัน ยิ่งมีความเลวทรามมากไม่รู้ว่าแสดงอาบัติกันเพื่ออะไร การเทศนาบัตรหรือการแสดงอาบัติก็เป็นการสารภาพบาปตามแบบฉบับที่คริสต์เขาทำกันแต่ว่าเราทำกันมาก่อน คำสารภาพบาปในที่นี้ก็หมายความว่าเราไปทำความชั่วอะไรมา ถ้าเราอยู่มากด้วยกันเป็นคณะสงฆ์ก็ต้องประชุมกันเป็นคณะสงฆ์ และประกาศความชั่วร้ายความผิดที่เราทำไว้ว่าเวลานี้เราไปทำผิดอะไรเข้า และกิจอย่างนั้นในตอนท่านได้กล่าวว่านาปุในวังกริสามิกระผมจะไม่ทำอย่างนี้อีก นาปุเนวังพาดิสามิกระผมจะไม่พูดอย่างนี้อีก นาปุเนวังจินตยิสามิกระผมจะไม่คิดอย่างนี้อีก นี่เพ่งถึงการแสดงเทศนาบัตรก็จะทราบได้ว่า ความชั่วเป็นความชั่วดูแล้วแต่ว่าเราจะไม่ทำความชั่วอย่างนั้นต่อไป จะสร้างความดีเพื่อเป็นการทดแทนหรือชำระหนี้ความชั่ว หมายความว่าชั่วนั้นมันชั่วแล้ว แต่เราจะทำความดียิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วจะไม่ทำความชั่วอย่างนั้นต่อไป นี่เป็นอันคำว่าศีลสมถะถ้าเราละเมิดมันก็มีแต่ความเดือดร้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระถ้าละเมิดสิกขาบทในสี่สิกขาบทต้น เป็นอาบัติปราชิกอันนี้โทษหนักมากทำสังฆกรรมต่างๆให้เสียหมดตัวเองอยู่ในสภาพที่ไม่เป็นพระไปกินกับพระไปนอนกับพระไปนั่งร่วมกับพระนั่งอาสนะเดียวเสมอกับพระ อย่างนี้บาปกินตลอดทุกเวลา ตายแล้วก็มีหวังอเวจีมหานรก สำหรับสมณเณรถ้าละเมิดศีลก็ดีปรามาสคือว่าดูถูกดูหมิ่น แสดงความไม่เคารพในพระรัตนตรัยก็ดี ก็เป็นอันว่าขาดจากสภาวะของสมณเณร ถ้ายังทรงเพศเป็นสมณเณรอยู่ ก็จะพบกับความทุกข์อย่างหนัก เวลาที่เรามีสภาพทรงสภาพอยู่อย่างนี้ก็จะหาคนเคารพนับถือไม่ได้ แล้วต่อก็จะมีแต่การถูกกล่าวนินทาว่าร้ายเสียดสีต่างๆมีแต่คนลงโทษไม่ปรารถนาจะคบหาสมาคมชาติปัจจุบันก็มีความทุกข์ ในสัมปรายภพก็มีความทุกข์มากขึ้น ในเรื่องสำหรับโทษในการละเมิดพระวินัยนี้บรรดาท่านทั้งหลายจะทราบชัด ในเรื่องที่จะกล่าวถึงไตรภูมิ ไตรภูมิถ้ามีโอกาสจะนำมาบรรยายให้ท่านฟังโดยละเอียด จะได้ทราบวัดได้ไว้ว่าถึงโทษและคุณที่ทำความชั่วและสร้างความดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลสัมปทา การถึงพร้อมด้วยศีล บางทีบรรดาภิกษุสมณเณรทั้งหลายอาจจะคิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นชาวบ้านง่ายอยู่เพราะว่าสิกขาบทน้อย นี่สำหรับภิกษุสมณเณรคิดว่าสิกขาบทมากทำยังไงเราจะทรงศีลให้บริสุทธิ์ได้ ถ้าเราจะทรงศีลให้บริสุทธิ์จริงๆสำหรับภิกษุสมณเณร เราก็ต้องเป็นผู้มีสติสมบูรณ์ และก็มีสัมปชัญญะอยู่ด้วย จำพระบาลีไว้ส่วนหนึ่งว่าอัตนาโจทยตานัง จงเตือนตนได้ตนเองนี่ก็หมายความว่าสิกขาบทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงห้าม มีอะไรบ้าง เราทำหมดทุกอย่าง คำว่าทำหมายความละเว้นทุกอย่างท่องให้ได้จำให้ได้คิดไว้เสมอ ไม่ลืมตัว ถ้ามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์อย่างนี้ ความจริง คนที่ไม่ใช่พระอรหันต์ หรือพระที่ไม่ใช่พระอรหันต์จะถือว่าเป็นผู้มีสติสมบูรณ์จริงๆไม่ได้ แต่ต้องอาศัยระมัดระวังมีความภาคเพียรนึกไว้เสมอ ว่าสิกขาบทใดบ้างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน เรียกว่าสั่งห้ามไม่กระทำตามนั้นเราไม่ทำ ถ้าเกรงจะลืมไปก็ถือนวโกวาทไว้สักเล่มหนึ่ง นี่การศึกษาในศีล ตามที่ศึกษากันมาโดยมากมักจะหาทางหนีกันมากกว่าทางสู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาครูบาอาจารย์มักจะสอนว่าอาบัติสิกขาบทนี้เป็นสิกขาบทเบา หลีกเลี่ยงแบบนี้ได้หลีกเลี่ยงแบบนั้นได้ แต่เรื่องนี้ผมเห็นว่าไม่เป็นการสมควร ถ้าเราย่อมต้องการการหลีกเลี่ยง จากสิกขาบทต่างๆเราก็ไม่ควรจะมาบวชเป็นพระเป็นเณร เพราะว่าเราไม่สามารถจะทรงตนอยู่ในฐานะปูชนียบุคคลได้ เป็นอันว่าเราเลวเกินไปกว่าที่จะทรงผ้ากาสาวพัส ฉะนั้นของบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย คำว่าศีลสัมปทา เป็นจุดต้นที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าเรามีศีลไม่บริสุทธิ์ที่อย่างเดียว ก็ชื่อว่าการบวชเข้ามาคราวนี้เราไม่มีความดีอะไรเลย หากว่าท่านจะถามว่าเราเจริญสมาธิหรือวิปัสสนาญาณ มีดีอยู่แล้วทำไมจะไม่คุ้มครองบ้างหรือ ก็ต้องขอตอบว่าศีลเป็นธรรมะหยาบ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ของหยาบหยิบง่ายถือง่ายเรายังหยิบไม่ได้เรายังถือไม่ได้เรายังรักษาไม่ได้ แล้วก็การเจริญสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนาที่ได้กล่าวว่ามีผลมันจะมีผลตรงไหน รวมความแล้วไม่มีอะไรเป็นผล เพราะอะไรเพราะว่าของหยาบรักษาไม่ได้สมาธิเป็นของละเอียดปัญญาวิปัสสนาญาณเป็นของละเอียดจะมาได้ยังไงกัน ฉะนั้นจึงขอบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทุกท่าน จงระมัดระวังให้มากใช้สติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์ ถือตำราคือพระวินัยไว้เป็นปกติ อย่าท่านนงตนว่าเป็นคนรู้แล้ว อย่าท่านนงตนว่าเป็นคนบวชนาน บวชนานและบวชดีมีประโยชน์ถ้าบวชเร็วมันเลวมันก็ไร้ประโยชน์มาก ท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ศีลห้าประการของท่าน ที่จะสมบูรณ์แบบได้ก็เพราะอาศัยพรหมวิหารสี่ คือจิตมีความเมตตาปราณีเป็นปกติ ไม่คิดประทุษร้ายบุคคลอื่น ข้อที่สองมีความสงสารปรารถนาในการเกื้อกูลบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้มีความสุข ข้อที่สามจิตไม่มีอารมณ์อิจฉาริษยาบุคคลอื่น สี่วางเฉยเมื่อกฎของกรรมขึ้นมาถึงตน สำหรับพรหมวิหารสี่นี้ภิกษุสามเณรมีความจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องปฏิบัติประจำใจ ถ้าท่านทั้งหลายขาดพรหมวิหารสี่ประการนี้แล้วก็เป็นอันว่า ท่านหาความดีอะไรไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าความชั่วมันจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ใจ เป็นปัจจัยของท่านให้เกิดความทุกข์ความทุกข์ก็จะมีทั้งในปัจจุบันและสัมปรายภพ ท่านที่มีศีลไม่บริสุทธิ์ย่อมมีความเดือดร้อนอยู่เสมอ จะหาความสุขกายสุขใจอะไรไม่ได้เลย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะภาคพื้นในความดีประเภทหยาบท่านไม่สามารถจะรักษาได้ ก็เป็นเมื่อเรารักษาความดีไม่ได้ความชั่วมันก็เข้ามาถึงใจ ใจชั่วมันก็สั่งให้กายทำชั่วสั่งให้วาจาทำชั่วเมื่อความชั่วอยู่ที่ไหนความทุกข์มันก็อยู่ที่นั่น เอาละสำหรับวันนี้ การแนะนำในด้านจริยะจรณะคือความประพฤติที่มีความสำคัญ ที่เราท่านทั้งหลายจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติให้ครบถ้วนก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อที่นี้ไป ขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งใจศึกษาถ้อยคำที่จะพึงประพฤติปฏิบัติ ในศาสนาขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค ในจริยธรรมที่ว่าด้วยพระโสดาบัน แต่ว่าในขณะที่ท่านจะฟังอยู่นี้นั้นท่านจะอยู่ในสภาวะอย่างใดก็ได้นั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่ก็ได้ เป็นได้เพียงให้รักษากำลังใจให้เป็นปกติ ให้เป็นไปตามคำแนะนำที่แนะนำไว้เท่านั้น และต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลายโปรดตั้งใจสดับ